สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mew Mazda นะครับสำหรับวันนี้นะจะพามา UPDATE ก่อนส่งมอบ 1 คันนะครับ จะเป็น Mazda 2 1.3 รุ่น S Leather 4 ประตู สีเทา Machine Grey RS Version นะครับ คันนี้เลยนะที่เพื่อนๆเห็นด้านหลังนะครับ ก็เตรียมตัวส่งมอบนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าเนี่ยจะเดินทางมารับรถจากสระแก้วนะครับ ก็ไปดูอุปกรณ์ตกแต่งครับของรถคันนี้ว่ามีติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับ พร้อมแล้วนะก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Mazda 2 1.3 รุ่น S Leather นะครับ 4 ประตูสีเทา Machine Grey นะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับ แล้วก็มีบวกค่าสีเทา Machine Grey เนี่ยอยู่ที่ 10,000 บาทนะ ในส่วนของคันนี้ครับ ก็มีการติดตั้งชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ จะเป็นชุดแต่งจากทาง Extreme นะครับ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ คันนี้เรียกได้ว่าแต่งเป็น RS version นะครับ กระจังหน้าสีดำเงานะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ประกบกับชุดแต่ง Extreme เนี่ยถือว่าลงตัวมากๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นท่อคู่นะครับตัวชุดแต่ง Extreme คันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณลูกค้าเนี่ยจะเดินทางมารับรถนะครับ ตอนนี้ก็ 99% แล้วเหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวกระจังหน้า RS นะครับ เป็นสีดำเงาที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ จะมีด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นชุดนี้เลย แล้วก็มีคิ้วด้านล่างด้วย นี่ครับ อันนี้จะเป็นสีดำเงานะ ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งชุดนะครับ ก็ทำการติดสติกเกอร์ wrap สติกเกอร์ดำเงาเข้าไปนะครับ ไฟหน้านะครับในรุ่น S Leather เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ก็จัดมาให้ตั้งแต่รุ่น C เลย อันนี้จะเป็นรุ่น S Leather ก็มีไฟโปรเจคเตอร์มาให้อย่างแน่นอน ชุดแต่งนะครับเป็นเซตของ Extreme รอบคันเดินเส้นสีแดงสวยงามนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็น 2 ชั้นนะ ก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ อย่างชุดแต่งเนี่ย Extreme ถ้าท่านใดที่ไม่อยากได้เดินสีแดง เดินเส้นสีแดงเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ ก็จะเป็นดำล้วนเราสามารถจัดให้ได้หมดนะ ล้อแม็กนะครับเป็นขอบ 15 นิ้วนะครับ เป็นสีเทาเข้มๆนะครับนี่เป็นสเปค standard มาจากโรงงานเลยในรุ่น S Leather นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งทางด้านข้างนะครับ Extreme นี่ ก็เป็นเดินเส้นสีแดงรอบคันเลย อันนี้ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลัง เป็นท่อคู่นะครับ ด้านหลังเป็นท่อคู่ คันนี้ครับมีติดตั้งเป็นคิ้วกันสาดนะครับของแท้4ชิ้นนะครับ จะมีกิ๊บล็อกมาให้นะอันนี้ แน่นแน่นอนนะครับ Smart Keyless นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับอันนี้เป็นสเปค standard จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ scuff plate นะครับ scuff plate คือคิ้วขอบประตูบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ติดตั้งเป็นของแท้มาให้นะทั้ง4ชิ้นเลยนะครับตัวเบาะนะครับในรุ่น S Leather เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับพร้อมกับ Memory Seat ได้ถึง2ตำแหน่งนะเพื่อนๆสามารถเซตเบาะตรงนี้ได้ถ้าสมมุติเราใช้งานกับแฟนนะก็เซฟเป็นเลข1เลข2ได้เลยตัวเบาะเป็นหนังสีดำนะครับ นี่ฮะ บริเวณตัวเบาะนะครับเป็นหนังสีดำสวยงามมากนะครับแล้วก็หน้าสัมผัสตรงนี้จะเป็นผ้านะ ก็ให้อารมณ์เวลาที่เราแบบจอดตากแดดนานๆเนี่ยมันจะช่วยลดความร้อนได้นะครับ แผงประตูด้านข้างครับเป็นหนังสีดำนะเดินด้วยด้ายสีเทานะครับ ในส่วนของฟิล์มเนี่ยฟิล์มจะเป็นลามิน่านะครับคันนี้ติดเป็นบานหน้า 40% รอบคัน 60% นะครับ ความเข้มก็จะประมาณนี้นะ จริงๆบานหน้า 40 เนี่ยถือว่า สำหรับผมถือว่าโอเคสุดละเพราะว่าสบายตานะครับตอนคืนเนี่ยเราจะไม่ได้ต้องเพ่งมากนะก็ โอเคนะสำหรับผมแต่ถ้าใครบางท่านที่อยากจะติดแบบ 60 หรือว่า 80 ก็สามารถเลือกได้นะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันนิดนึงนะฮะ ส่วนถัดมาครับ คันนี้นะก็มีติดตั้งกล้องบันทึกหน้ารถของแท้นะครับ ของแท้มาสด้าเลยนะอันนี้ มูลค่าประมาณ 4,990 บาทนะครับติดตั้งเรียบร้อย พร้อมใช้งานทันทีนะครับมีรับประกันเท่ากับตัวรถด้วยอยู่ที่3 ปีนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับ นี่ ด้านซ้ายเนี่ยมีเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับปรับเปลี่ยนเพลง รับสายวางสายส่วนขวามือเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ Cruise Control ในรุ่นนี้มีมาให้นะครับแต่ว่าไม่ได้แปรผันอัตโนมัตินะเป็นล็อกความเร็วคงที่นะครับ ทางด้านหลังมี Sport Paddle Shift นะครับเป็นปุ่มที่เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มเกียร์ทางด้านขวามือส่วนด้านนี้ลดเกียร์นะครับจะอยู่เป็นทางด้านซ้ายมือนะครับ ไฟหน้าแน่นอนครับเปิดปิดแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ นี่เราก็ตั้งเป็นโหมดออโต้ไว้เลยเวลาขับเข้าห้างไฟจะดับให้เอง มาที่ด้านบนนะครับหน้าจอนะครับ Active Driving Display นะครับในรุ่นนี้มีมาให้ครับเป็นหน้าจอแสดงค่าความเร็วดิจิตอลนะครับขึ้นไปที่หน้าจอก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องละสายตาลงมามองด้านล่างนะครับ ส่วนหน้าจอครับขนาด 7 นิ้วนะพร้อมระบบ Apple CarPlay Android Auto Apple CarPlay เนี่ยสามารถใช้งานแบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ก็จะมีระบบกล้องมองหลังมาให้เลยนะในรุ่นนี้นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับ ตัววัสดุพรีเมียมมากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะ เป็นหนังสีดำมาจากโรงงานเราไม่ได้มีการไปปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งเป็นโหมดออโต้ตรงนี้นะ แล้วก็มาปรับอุณหภูมิที่ปุ่มด้านซ้ายได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น Wireless Charge นะครับ ก็ทำการ ทดลอง ชาร์จให้เพื่อนๆดูนะ Wireless Charge เนี่ย การใช้งานนะครับ ปิดประตูสนิททุกบาน แล้วก็วางมือถือเข้าไปนะครับ เป็นมือถือที่รองรับได้ทั้งระบบ iPhone แล้วก็ Android นะครับ มันจะชาร์จให้ทันทีเลย นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมี USB อยู่ 2 พอร์ตนะครับ ช่องด้านบนเนี่ยเป็นเชื่อมต่อ Android นะครับ Android เนี่ยเราต้องใช้สายอยู่นะ เป็นสาย USB สายชาร์จนะครับ แล้วก็จะมี power outlet 1 ช่องนะครับ ตรงนี้ไว้ต่ออุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ โดยคันนี้เนี่ยติดกล้องแท้เนี่ยเราต่อกล้องผ่านทาง Field Tab นะครับ ก็ไม่ต้องมาเสียบตรง power outlet ตรงนี้นะครับ ระบบเกียร์นะครับจะเป็นแบบ Duo นะครับ ก็สามารถปรับเป็นโหมด manual ได้นะ เป็น 2 ระบบนะครับ ปรับเป็นเกียร์ manual ได้เลยได้ 6 speed พร้อมกับโหมดสปอร์ตมีมาให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่ควบคุมตัวหน้าจอทั้งหมดนะครับ เอาไว้ควบคุมเวลาที่เราเปลี่ยนเมนูต่างๆนะครับ ซึ่งตัวหน้าจอเนี่ยสามารถทัชสกรีนได้อยู่แล้วนะครับ เวลารถจอดติดอยู่กับที่ แต่ถ้าเกิดว่ารถวิ่งอยู่เนี่ยเราก็มาปรับที่ปุ่มควบคุมบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวมาสด้า2นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.3 นะครับ 4 สูบ 16 วาล์ว เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับ คันนี้ก็เน้นในเรื่องของขับการใช้งานในเมือง ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ คันนี้ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลย ก็เดี๋ยวไปดูเบาะในตอนที่ 2 กันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะในตอนที่ 2 นะครับ ก็เป็นเบาะหนัง เช่นเดียวกันนะ เป็นเบาะหนังผสมผ้า เดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งดูครับ นี่ฮะบริเวณ ฝั่งคนขับนะครับ ก็ผมสูงอยู่ประมาณ 170 นะ นี่เดี๋ยวนั่ง อีกทีก็ประมาณนี้นะ เหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยเราสามารถที่จะสอดขาเข้าไปได้นะครับ ต้องบอกว่าภายใน Mazda เนี่ยสวยมาก พรีเมียมมากๆนะครับ ตัวพวงมาลัยก็มีหุ้มหนังมาให้ด้วยนะ นอกจาก พวกระบบมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านท้ายรถกันบ้าง ด้านท้ายรถครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะฮะนี่ มาจากโรงงานเลยนะครับ พร้อม ระบบกล้องมองหลังนะครับ ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะ เป็นกล้องมองหลังนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูนิดนึง ท้ายเนี่ยเรามีเป็นแถมถาดท้ายของแท้ให้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะพับเบาะได้นะครับ เป็น 60-40 ดึงที่บริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ ได้2ฝั่งนะ เวลาที่เราต้องการพับเบาะสามารถดึงแล้วก็เข้าไปดันเบาะพับได้เลย เช็คอุปกรณ์สักนิดนึงครับ อันนี้เป็น ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ในรุ่นนี้จะไม่มี ล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะ ก็มีเป็นชุดปะยางมาให้นะครับ คุณผู้หญิงสามารถใช้งานได้นะ ง่ายมากๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางการแต่ง Mazda 2 รุ่น S Leather RS Version คันนี้นะ ก็เพื่อนๆสามารถนำไปเป็นแนวทางในการแต่งได้นะครับสำหรับสไตล์ของตนเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำแนวทางการแต่งรถดีๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ